ครับก็มาดูกันครับรอยห่างระยะประมาณเท่านี้นะครับก็ปากกาใส่ได้สบายปากกาเมจิกเขาหลวมๆใส่แบบหลวมๆเลย ครับก็จะมาดูว่าเราจะเชื่อมกันยังไงนะครับก็นิ้วชี้ก็ยังใส่ได้ นะครับก็น่าจะประมาณสัก10 มิลได้นะครับก็มาดูวิธีเชื่อมยังไงครับ ดูว่าจะเชื่อมได้หรือเปล่านะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน คอยติดตามดูนะครับว่าจะเชื่อมได้ไหมนะครับ รอยห่างแบบนี้ หยอดซ้ายขวาไปก่อนนะครับหยอด คือจะลองเทสดูว่ามันจะเชื่อมแบบนี้ได้ไหมนะครับไอ้พวกรอยห่างแบบนี้ เอาสแลกออกก่อนสแลก ก็ให้เราเติมแบบนี้ครับ ครับก็เติมหยอดไปแบบนี้ แล้วก็เติมขึ้นไปเรื่อยๆหรือเติมข้างก็ได้เติมข้างลงมาเติมข้างขึ้นไปเรื่อยๆหรือจะเติมจากรอยเดิมขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ ครับลองดูสักวิธีหนึ่ง ก็มันทำได้จริงนะครับมันสามารถเชื่อมเติมขึ้นไปเรื่อยๆได้ ก็รอดูตอนเสร็จนะครับว่าจะออกมาดูดีหรือเปล่านะครับ ครับแต่มันใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาพอสมควรในการเชื่อมขึ้นไป ถ้าจะให้เร็วกว่านี้ก็คือหาเหล็กสี่หุ่นมาอุดเลยจบนะครับ แต่ถ้าใครจะทำแบบนี้ก็คือเติมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าไม่สวยแล้วก็เจียแล้วก็แต่งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ